สวัสดีครับผมช่างเจต Yukifix สาขารังสิตนครนายก ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับผมช่างเจต Yukifix สาขารังสิตคลองสอง ที่ตำแหน่งที่ตั้งร้านอยู่ในปั๊มเอสโซตึกเพียวเพสอยู่ติดกับสรรพากรถ้าลูกค้ามาทาง เส้นนครนายกรังสิตจุดสังเกตจะเป็นศูนย์โตโยต้าอยู่ด้านขวาถ้าลูกค้ากลับรถ ชิดซ้ายจะเจอซอยรังสิตนครนายก 61 ก่อนเลี้ยวเข้าปั๊มเอสโซถ้าลูกค้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตให้สังเกตศูนย์โตโยต้าเหมือนกัน อยู่ด้านซ้ายก่อนถึงซอย รังสิตนครนายก 61 เลี้ยวเข้าปั๊มเอสโซความเชี่ยวชาญของผมเชี่ยวชาญในเรื่องการยิงเลเซอร์ หากลูกค้ามีปัญหาฝาหลังกระจกฝาหลังแตกผมช่วยได้นะครับผมทำตั้งแต่ iPhone 8 8 Plus iPhone X XS XS Max iPhone 11 11 Pro Max ยัน 12 Pro Max นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะครับ Yukifix สาขารังสิตคลอง2ยินดีให้บริการครับ